ที่ผ่านมานะครับที่จัดขึ้นที่โรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการแห่งนี้นะครับก็มีหน่วยงาน ครับผมและเรียนเชิญผู้เข้าร่วมพิธีและแขกผู้มีเกียรติรวมถึงนักเรียนครับกรุณานั่งลงครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อให้การศึกษาแก่บุตรหลานของกำลังพลกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบซึ่งเดิมมีชื่อว่าโรงเรียนสถานีทหารเรือสัตหีบ มีนักเรียนประมาณ หนึ่งร้อย คน เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ปัจจุบันโรงเรียนสัตหีบเขตชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยเก้าสิบ คน และเป็นบุตรหลานของกำลังพลกองทัพเรือจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ คน ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือ มุ่งเน้นการปฏิบัติในสาธารณประโยชน์ให้กับส่วนรวมบริเวณที่ตั้งหน่วยและพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งได้ดำเนินการกิจกรรมขึ้นณโรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งแวดล้อมของสถานศึกษา ให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งตลอดระยะเวลาการดำเนินงานกิจกรรมได้รับความร่วมมือในการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกของโรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการ จากหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบหน่วยงานภาครัฐและเอกห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรีไทย และห้องวิทยาศาสตร์ ซ่อมแซมโต๊ะและเก้าอี้โรงอาหารซ่อมบำรุงเครื่องปรับคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการเรียนการสอนที่ทันสมัยให้แก่ครูและนักเรียนทองของบุตรหลาน ที่เข้าเรียนในสถานรับเลี้ยงเด็กปฐมวัยทุกคนพร้อมใจ กัน
ของผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ทางทะเลของชาติการทำความสะอาดสนามไทยการปราบปรามอาชญากรรมทางทะเลและสนับสนุนท่าทีของรัฐบาลและความร่วมมือระหว่างประเทศเท่านั้น แต่ยังคงมุ่งมั่นทำความดีเพื่อแผ่นดินและสังคม ในเช้าวันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆและสายลมแห่งความหวังกองเรือยุทธการและหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบได้ร่วมใจกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานราชาเป็นประธานในพิธีเพื่อร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของโรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธ ร
ขึ้นเลยนะครับผู้การกองทัพ ว่าหน่วยกำลังรบ ของเรารวมทั้งหน่วยต่างๆที่ในพื้นที่สัตหีบไม่ว่าจะเป็นหน่วยกองทัพเรือที่อยู่ในพื้นที่ ได้ร่วมมือร่วมแรงกัน ปรับปรุงและพัฒนา โรงเรียนสัตหีบ เขตกองเรือยุทธการ แล้วก็สถานเลี้ยงเด็ก เล็ก กองเรือของกองเรือยุทธการเช่นกัน นะครับ มีการปรับปรุงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ มากมายนะครับ เด็ก เยาวชน คือกำลังและอนาคตของชาตินะครับ พวกเขาเหล่านี้เนี่ยนอกจากเป็นบุตรหลานของข้าราชการประชาชนที่อยู่นอกพื้นที่ ก็ยังเชื่อมั่นศรัทธาส่งลูกหลานของเขา มาให้โรงเรียนที่กองทัพเรือกำกับดูแลอยู่ ที่เรียนอยู่ที่นี่ จะมี บรรยากาศ จะมีสิ่งแวดล้อมในการเล่าเรียนในการศึกษาที่ดีขึ้น
ค่ะก็ค่ะเราคือ
ป ห้าทับเจ็ดเป็นตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือโคจรแปดสิบตัว และทำห้องคอมพิวเตอร์ใหม่ และมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ให้น้องๆอนุบาล รวมถึงล้างแอร์และพัดลมเก่าให้ห้องเรียนของพวกหนูค่ะ ยาวนานที่สุดค่ะ
จัดกิจกรรม จิตอาสาครับให้กับ โรงเรียนสถานศึกษา
ใหญ่สถานรับเลี้ยงเด็กประถมวัยกองทัพเรือเจ็ดกองเรือยุทธการนะคะ เราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะคอมพิวเตอร์จำนวนสามสิบเครื่องขอความสามารถของเด็กๆโรงเรียนสัตหีบเด็ก